รบกวนเสียงที่นั่นด้วยนะครับท่านผู้ชม ว้าย เสียงดังปึ๊ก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  เราจะมาเล่น GTA San mod GTA V กัน มาแล้วตัวเสียง มาแล้ว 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 มาละ GTA San mod GTA V มาแล้ว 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 โอ้ ดูเดิน เดินเหมือนผู้หญิง โคตรคือ เป็นตุ๊ด ตุ๊ดแฟรงคลินค่ะ ตุ๊ดแฟรงกิน มันบอกมันชื่อตุ๊ดแฟรงกินนะ นี่ก็รถนะฮะ เป็นตัวรถ มันนี่แล้วนะฮะ จะเป็นรถสองคันนี้นะ แล้วปิด มันก็จะไม่เปลี่ยนรถเนาะ เสียดายเนาะ ไม่เปลี่ยนรถ เดี๋ยวเราจะเอารถสองคันนี้มันน่าจะใหม่นะ จะเข้ารถคันนี้แล้วกันนะ มัน อุ้ย ขีด ไม่ใช่ยัน เสียดาย ไม่ใช่ยัน ยันอะ ใช่ยันผีหรือมั้งท่านผู้ชม ก็จะเป็น GTA San mod GTA V ของจริงนะฮะ นี่ผมไม่ได้ไม่เล่น ซ่อมรถแป๊บ จะซ่อมรถเสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มี เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว อุ้ย แบตไปเลย 14% เฮ้ย ตาย เอาหู รถจะพัง เอา แหลก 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 ภาพสวยเกิน แหลกเรื่องภาพสวย อยากจะมาทำลายข้านะ อี ยอมยัง จะยอมยัง ยอมยังฮะ ยอมก็ไปเลยนะ เสกรถแป๊บ เสกรถใน GTA 5 นะ เออ รถอะไรดีอะเนี่ย ขออภัยเรื่องเสียงรบกวน เอาดูนี่สิ โอ้ รอสักครู่นะครับ โอเค มาอัดคลิปกันต่อ เมื่อกี้ไปไหนมา ก็ยังไม่บอกครับ นี่มิงกะไซ มิงกะไซ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อีกแล้ว โอ้โห กลับมาแล้วผู้ชม เดี๋ยวใช้ โอ้ยเกินไปแหลก ใช้รถอะไรดี ไม่เอา นี่ก็สวย นี่ก็สวย เดี๋ยวนี้จะเอาเป็นรถไทยเราแล้วกันนะ มาละ นี่รถสไตล์ไทยมาขับกัน โคตรแรงนะ โคตรแรงของจริงเฮ้ย ทน ซ่อมรถแป๊บ ซ่อมรถเสร็จแล้วเอา นี่ซ่อมรถละตัวกูจริงเลย มึงตาย เฮ้ย ฆ่าใครเนี่ย แฟนเอ้ยเพื่อน เดี๋ยวพูดว่าแฟน เฮ้ยเพื่อน ป้ายทะเบียน ว้าตึบเป็นไง เอารถคันนี้เก็บนะ เก็บรถคันนี้แทน ไม่ save ไม่ save ไม่ save เอา map ไม่โหลด ภาพสวยเกิน map ไม่โหลด ภาพสวยจน map ไม่โหลดผู้ชม รถใหม่เราขี่รถคันนู้น เขาบอกว่าเขาเจอโจรอยู่กันแถวๆนี้ใช่ไหม มีคนทำร้ายกันอยู่แถวๆนี้นะ ก็เปิดวอลเหมือน GTA เลยนะ เห็นไหม เสียงมันจะดังๆนะ ไม่เปิดดีกว่าเสียงดัง นะ นี่ เปิดวอลก็ได้เสียงจะดังเดี๋ยวลดเสียงแป๊บ ลดเสียงเรียบร้อย แล้วก็สามารถยิงได้ เสียงเดี๋ยวฟังเสียงปืนนะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ นี่คือเสียงปืน เสียงปืนนะคะนี่คือเสียงปืน เนาะ
อยู่บ้านนะหมาจะไปสวนแป๊บนึง
เราก็จะนะ แล้วเราก็จะเข้าไปใน เฮ้ยมีโจรเฮ้ย โจรไหนอะ โจรอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย แล้วตัวจะไปเปลี่ยนสีรถได้ไหม ถามจริงแล้วตัวจะไปไหนได้โอ้ โจรอีกละ โอ้โจรอีกแล้วอะเสียดายไม่อยากให้มีโจรน่ะ โอ้ยมีโจรมันก็ดีแล้วมั้ง เฮ้ยหลบตำรวจหน่อยพูดจึงพากเสียงดังเลย เย็ดเป็ด ภาพสวยจนแหลกอะครับผู้ชม ก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดเลยนะ ก็มีอาวุธเพียบนะฮะ อาวุธก็จะเป็นประมาณนี้เลย มี ทุกอย่างเกือบทุกอย่างในเกมเลยมั้ง มี RPG ด้วยนะผู้ชม ถังดับเพลิงก็มีอะ คือดู เหมือน GTA มือถือเลยนะฮะ เสกของได้นะฮะแต่จะไม่มีลิงก์ใต้คลิปนะ มาเล่นให้ดูกันเฉยๆฮะ เพื่อความ บันเทิงหรือว่าน่าเล่น นะ เผื่อทุกคนแบบอยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดเอานะแต่ผมจะไม่มีลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะขอโทษด้วยนะ ใครอยากดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลด นะฮะ จะไม่มีลิงก์ช่องนะฮะขออภัย สักนิดหนึ่งนะฮะ ไม่มีลิงก์ช่อง ถ้าผมกด report จะเป็นไงตอนเนี้ยอะไรนะ ไอ้ report ตรงเนี้ย มันจะเป็นยังไงอะครับนะ ผมก็ยังไม่รู้อ่ะ ไอ้อู้คูแรงอู้ตายแล้วอู้ตอนรถตกน้ำ อู้รถตกน้ำตายแล้วรถตกน้ำ อู้ต้องว่ายน้ำ โอ้ตัวต้องว่ายน้ำเนี่ย มอจะตีเชซาซันเดนอดิตาทันดอ ฟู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  ดำน้ำปึ้งลงไป ยอมตายดีกว่าใน GDA เดี๋ยวจะออกเกมไหม เล่นแบบนี้ดีกว่าเรียลไลฟ์ อีกทีนึงเล่นอีกทีนึง เย็ดอะ มาละนะ Reset นะฮะเพราะว่ามันจะขึ้นมาบนน้ำไม่ได้นะก็จะต้อง reset มันเลยนะ เดี๋ยวดูซิว่ารถจะเปลี่ยนแปลงไหมวะ อ้าวเหมือนเดิมฮะ รถสีเดิมน่ะ เอ้ยกดย่อยังไงอะ กดย่อยังไงมันกดไม่เป็นนะแล้วมันก็ย่อเองได้อะผู้ชม แล้วใครรู้นะ ก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะ อุ้ย GTR เฮ้ย รถเท่ มันก็จะเป็นพวกรถพังนะเราก็ น่าจะไม่สามารถ ไม่ได้นะ รถเครื่องพังนะ จะซ่อมได้แล้วซ่อมไม่ได้จริง เสียงรถเลยอ่ะ อุ้ยตายห่าแล้วโอ้ my god ยิ่งพังก็ไปใหญ่ มัน เสียซากรถพังต้องมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมรถพัง โอ้โหนี่ชนเศษซากรถนี่ กระเด็นเป็นกระดาษเลย ดูคนยังกระชน ได้เลย อีคนมันยังชนไม่ได้ไม่รถชนได้เป็นกระดาษเลย นะ ไม่จะเอารถคันนี้มาขับเล่นเลยเลยกันนะ เดี๋ยว เหมือนในรถสตอรี่อันนั้นเลยอ่ะโอ้โห เหมือนเดะเลยเดี๋ยว ให้มีภาพให้ดูนะผู้ชม มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ มันจะเป็นแบบรถแบบนี้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ ละเอียดขนาดเนี้ยโอ้โหโคตรละเอียด อู้ลงโคตรละเอียดอะดูผู้ชม โลโก้ป้ายมันยังมีอ่ะ ไหนขี่ดูดิ เบิ้ลยาง กูเบิ้ลได้เบิ้ลได้เบิ้ลได้ โอ้เสียงดูเสียง โอ้ น่าจะแรง report ดิอู้ report โคตรแรงอู้ drift อู้ไม่ได้ drift อะบิน อู้ลงบินอะอู้ไฟไหม้ ไฟไหม้ อู้ใครชั่วรถไฟไม่ไหม้แล้ว คนชั่ว โอ้ยคนชั่วหน่อยรถไฟไม่ไหม้แล้วเพิ่งซ่อมมา อุ้ยใจจะวาย รถคันสวยขนาดนี้ใครมันจะไปนี่ ละเอียดมาก โคตรละเอียดอะผู้ชมแม่นแม่นเบิ้ล ไอ้พวกรถสปอร์ตก็จะมีนะเดี๋ยว แต่ผมสงสัยนี่ที่ผมเล่นมาแล้วมากเลยฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ หาแป๊บ นะก็รอสักครู่หนึ่ง อยากตัดคลิปนะฮะ เผื่อกดไปโดนในที่นี่นะ รอสักครู่ อะไรนะ โอ้ยสวย เดี๋ยวหาตั้งนานมากเลยนะเนี่ยแต่ยังไม่เจออีกเลย ผมสงสัยนี่มากอะมากมากเลย มันเอาโฆษณา ไอชื่อรถ ชื่อคนอื่นก็มานะไอ้รถแท็กซี่เนี้ย จะต้องไปรับผู้อื่นนะ เอาเป็นแม็กลาเรนด้วย มันเอารถแม็กลาเรนมาทำ เนี่ยแล้ว คำว่า Need for Speed นะเนี่ยคันนี้ เห็นได้ปะ ก็คือมันเป็นรถ Need for Speed นะฮะ Need อ่ะทุกคนอ่านดูเลย Need for Speed นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเป็นรถ Need for Speed มันจะเป็นรถนี่ เป็นรถ Need for Speed นะฮะ ก็ซึ่งมันน่าจะเป็นรถแท็กซี่แหละผมว่านะ เนาะ มันน่าจะเป็นรถแท็กซี่เนาะ เหมือนไหมเหมือนรถแท็กซี่เลย อีรถคันนี้มันเจ๋งเนาะ มีคำว่า Need for Speed นะ Need for Speed เจ๋ง เฮ้ยเดี๋ยว แก๊งมาเฟียมันอยู่เนี่ย โอ้โหตายแล้ว นี่ตูไม่ไหวแล้วว่าแก๊งมาเฟียอะไรพวกเนี้ย กูจะขับรถหนีได้ไหม เดี๋ยวผมมีรถเท่ๆมาให้ดู หามานานมาก เฟอร์รารี่คันนี้ อยากหามัน จะต้องเป็นสีแดงจะ น่าขับ นี่คือเอามาจากเกมอ้าวหยุด GTA San หยุดแล้ว Oh my god วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเล่นไว้ตั้งนานแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน